ชีวิตที่แปลกๆของคนเรา แต่บางครั้งมันก็เป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับ วันหยุดแต่เรากลับตื่นเช้า วันไปทำงานเรากลับตื่นสาย กลางคืนไม่ยอมที่จะนอน กลางวันง่วงทั้งวัน หิวแต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร อย่าคิดมากนะ แต่เราก็ยังจะคิด บ่นว่าปวดตา แต่ก็เล่นมือถือได้ทั้งวัน บอกว่าตัวเองเป็น introvert แต่ก็ไม่ใช่กับทุกคนนะ บางครั้งเราก็งงกับตัวเองเหมือนกันใช่ไหมครับ พระธรรมโรมบทที่เจ็ดข้อสิบห้าก็บอกว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเอง เพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำ แต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนัก ชีวิตของเรามีสองสิ่งที่ทำครับ หนึ่งก็คือสิ่งที่เราอยากทำ บางครั้งมันไม่ยากเพราะเราอยากทำอยู่แล้ว สองก็คือสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำ สิ่งนี้ยาก และบางครั้งเราก็เลือกที่จะไม่ทำหรือเปล่าครับ ขอพระเจ้าจะทรงโปรดประทานกำลังให้เราสามารถทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ และทำในสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เราทำได้ด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ